สวัสดีครับตะเลิศตลอดออนไลน์นะครับวันนี้มาวัดโบสถ์นะครับที่ปทุมนะครับนี่ครับ หลวงพ่อโตองค์ใหญ่นะครับกับหลวงพ่อโสธรที่อยู่ริมน้ำนะครับนี่ครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดอีกวันหนึ่งนะครับ ก็ได้มีโอกาสได้มาทำบุญนมัสการนะครับ รูปปั้นนะครับ นี่หลวงพ่อโตองค์ใหญ่นะครับ ใหญ่มากครับนี่ครับดูคนนะครับ ก็ฝนตกปล่อยๆนะครับ หลวงพ่อโสธรครับเดี๋ยวเราเดินไปดูกันนะครับ องค์หลวงพ่อโสธรนะครับ องค์ใหญ่มากครับ ตั้งอยู่ริมน้ำเลยนะครับ ขึ้นสะพานมาจาก ทางอยุธยานะครับทางบางปะอินก็ได้นะครับ ฝนก็ตกปล่อยๆนะครับ ก็มาแก้บนกันนะครับด้านในนะครับ เดี๋ยวตาเลิศจะพาไปดูแม่น้ำเจ้าพระยากันนะครับ นี่เป็นศาลายาวเลยนะครับ นี่นะครับศาลาเจ้าพระยาปทุมธานีนะครับ สร้างเมื่อ27 ธันวาคม 62นะครับ โอ้ลมแรงมากครับ ก็มีให้อาหารปลานะครับ ได้เห็นไหมครับ สะพานข้ามแม่น้ำที่จะมาฝั่งนี้ครับ ก่อนจะถึงวัดนี้ก็ถึงวัดกลางก่อนนะครับ นี่ครับปลาเยอะมากนะครับ ตรงนี้ก็จะมีพวกเรือทรายเรืออะไรล่องกันนะครับ พาลูกพาหลานมาให้อาหารปลากันนะ ชมวิวแม่น้ำนะครับ ก็เป็นเรือนะครับ ฝั่งโน้นนะครับสะพานที่ข้ามมาจาก ทางบางปะอินนะครับ แล้วก็เป็นแพ ร้านอาหารนะครับนี่ครับ ฝั่งโน้นก็เป็นเรือทรายนะครับจอดอยู่ทางโน้นนะ นี่ครับปลาสวายเยอะมากนะครับปลาสวายปลาตะเพียนหางแดง ช่วงนี้แม่น้ำกว้างมากนะครับ ศาลาหลังนี้ก็หลังใหญ่มากครับมาตรฐานเลย คอนกรีตเสริมเหล็กเลยนะครับ ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้ตาเลิศด้วยนะครับ ตรงนี้ชื่อว่าวัดโบสถ์นะครับ ท่านใดอยากมาเที่ยวนะครับ นี่ครับความเยอะของปลานะครับ ท่าเรือวัดโบสถ์นะครับตรงนี้ก็เป็น อำเภอสามโคกนะครับ ปทุมธานีนะครับ ก็มาไหว้พระกันนะครับ โอ้โหลื่นนะครับ นี่ครับ